พูดถึง
น้องเหนือฟ้าและน้องเมืองแมนค่ะฮัลโหล
อ่านี่แหละฮะ น้องเหนือฟ้าและน้องเมืองแมน
เขาไม่ทักทายเลย
เขาทักทายได้ก็เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวค่ะ
เดี๋ยวเห่าสู้กันนะครับ
<laughs> ที่บอกรับโทรศัพท์ไม่หวั่นไม่ไหวนี่ขนาดไหนคะพี่เสนอคะ
เพราะว่าท่านนายกเข้าไปปุ๊บก็คอกก็มีชื่อมีเสียงมีอะไรเลยครับมีลูกค้าสั่งจองจนจำหน่ายไม่ไหวเลยครับ
อืม อืม
อื ม
จำหน่ายไม่ไหวเลย
จำหน่ายไม่ไหว
เพราะมันไม่มีครับมีอยู่ประมาณสามสิบกว่าตัวก็คือหมดเลย
ไม่ ไม่ทันหมดเกลี้ยงเลยใช่ไหมฮะ
ครับ ครับ
โอ้ตอนนั้น
แล้วแล้วพี่เสนอทำไงอะจากนั้น
ก็ไม่มีครับก็ไม่ได้เพราะว่าเขาต้องการแต่ลูกเมืองแมน
ใช่ไหมฮะ
ครับ
ลูกเมืองแมนคือ
อืม
น้องเมืองแมนตัวนี้
ครับ
ใช่ไหมฮะคนนี้เลยโดยเฉพาะตัวอื่นก็ไม่เอา
ครับ ครับ ครับ
อ้าว
ทำไมคะเพราะอะไรคะ
เพราะเมืองแมนเป็นสุนัขใจดีเป็นอะไรเงี้ยไม่ก้าวร้าวไม่อะไรเป็นสุนัขสวยงาม
อืม คือความใจดีความสวยงามจะถ่ายทอดไปตามพันธุกรรมเหรอคะ
ครับแล้วอีกอย่างหนึ่งตามกระแสคนดังเข้าตรงไหนก็
อ
ตรงนั้นื ใช่ไหมฮะ
มพอท่านนายก
<laughs> ครับ
เออ
ครับ
ก็ซื้อจาก สายพันธุ์ของเจ้าเมืองแมนไป
ครับ
อืมทีนี้ถามพี่สมชายบ้าง
ครับผม
นี้น้องเหนือฟ้าเป็นเพศเมียใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ที่เห็นบอกว่าเขาอยู่ด้วยกันได้
เพราะว่าเป็นตัวผู้กับตัวเมียเขาจะไม่ทำอะไรกัน
อืมเขาจะไม่มาเห่าสู้กันอาร์ต
อืม
ใช่ครับ
ครับ
เขาบอกว่าบางแก้วเป็นสุนัขที่อยู่คู่คนไทย
ครับ
งั้นเอกลักษณ์ของเจ้าบางแก้วเนี่ย คืออะไรคะ
เอกลักษณ์ ก็มีนะครับ หูเล็ก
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 ปากเล็ก
อืม
แล้วก็จะมีขนปลอยหูด้านหลัง
ค่ะ
อืม
จะต้องมีแข้งสิง
จับได้เลยครับเป็นสุนัขรุ่นใหม่ไม่ก้าวร้าวไม่ไม่อะไร
นี่ครับ แข้งสิง แล้วก็หางเป็นพวง
อืม
ขนสองชั้น
อืมขนสองชั้น
เมื่อก่อนที่คนเห็นบางแก้วเป็นสุนัขดุร้ายน่ากลัวแล้วเปลี่ยนมาเป็นสุนัขที่ใจดีน่ารักแบบนี้ได้
เราต้องพัฒนาสายพันธุ์พ่อแม่พันธุกรรมแล้วก็ สู่ตลาดโลกรุ่นใหม่นี้ต้องทำให้ใจดีอะไรสมัยก่อนนั้นเป็น รุ่นก่อนรุ่นแรกอะครับ
พัฒนาไงครับมีวิธีการยังไงฮะ
ก็ดูพ่อพันธุ์ตัวที่ใจดีอะไร
อ๋อขึ้นอยู่กับพ่อกับแม่เขาด้วยแล้วอยู่กับการเลี้ยงนี่เกี่ยวด้วยไหมครับการเลี้ยง
ครับแล้วก็ ก็มีส่วนครับแต่ต้องเอาพันธุกรรมมาก่อนมาผสมกันแล้วก็
อืม
พวกนี้จะไม่หนีพ่อหนีแม่ครับ
อืม
งั้นถามพี่เสนอเลยพี่เสนอทำ
ครับ
คอกบางแก้วมากี่ปีแล้วคะ
ประมาณสิบหกปีครับ
สิบหกปี
ครับ
นานไหมกว่าจะเจอตัวที่ใจดีอย่างเมืองแมนแบบนี้
เพราะว่าตอน
จากเริ่มต้นมาเนี่ยค่ะ
ก็ประมาณแปดปี
โอ้โห
หากันแปดปีกว่าจะเจอ
นานอยู่นะ
เจ็ดปีเข้าปีที่แปด
อืม ครับ
มาเจอเมืองแมนเมืองแมนได้เจ็ดปีปีนี้เท่ากับสิบหกปี
อืม ค่ะ
อืม ใช่ไหมกว่าจะเจอพ่อพันธุ์ดีๆแม่พันธุ์ดีๆ
ครับ ครับ
โอ้ใช้เวลานะฮะ
อืม
ครับ
แล้วพัฒนากันมา
ค่ะ
ครับ
ลูกเขามีเยอะไหมครับประมาณกี่ตัวครับพ่อ
ปีนึงก็เฉพาะบ้านผมผมมีแม่พันแปดแม่ผมก็ผสม
เมืองแมนต
ครับ
ัวผู้ตัวเดียว
ครับแล้ว
แม่พันแปด
ครับพวกที่
โอ้โหเมืองแมนเองมันเสียนี่หว่าเฮ้ย
อ่า แล้วที่
โอ้โหเองมันโดนเปขนาดนี้
ตามลูกค้าอะไรที่ผมเปิดรับผสมพันธุ์ด้วย
โอ้โหเปิดฮาเลมกันอย่างนั้นเลย
ครับ
แล้วถามถึงเรื่องการดูแล ยากไหมครับ
สุนัข
ไม่อะครับ
ทั้งสองท่านเลยฮะยากไหมฮะ ถามต่อเดือนเลี้ยงต่อเดือน หมดเยอะไหมครับ
สุนัขบางแก้วเฉลี่ยแล้วก็ตัวละสิบห้าบาทต่อวัน
ต่อวันตัวละสิบห้าบาท
โอ
ครับ
สิบ้ตัวก็ละห้าสิบ
ครับ
วันละสามร้อยอ่ะยี่สิบตัววันละสามร้อย สาม สาม เก้าเดือนละเก้าเดือนละหมื่นอ่ะใช่ไหมฮะประมาณนั้น
อืม
ครับ
โอ้โหก็ต้นทุนสูงพอสมควรนะ
ครับ
เมื่อสักครู่ได้ฟังแล้วว่าฟาร์มชัยชนะเนี่ยเขาโทรศัพท์สายไหมเลย
ครับ ครับผม
นะคะหลังจากที่ท่านนายกไป
ทำไมฮะตากแดดนานหรืออะไร
<laughs> ก็ท่านนายกเดินทางลงไปนะคะก็ทำให้คนซื้อตามจากคนดังทีนี้คอกชายเล็กบ้างนะคะที่บอกว่าสี่ปีเพิ่งกลับมาเนี่ยจากตอนแรกที่เศรษฐกิจไม่ดีถามหน่อยว่าเจ้าบางแก้วเนี่ยทำให้เรา
อ๋อ อืม
เป็นสภาพเป็นอยู่ดีขึ้นบ้างไหม
ก็ถามว่าเศรษฐกิจบวกกับเศรษฐกิจก็มันอยู่ที่ตามแบบแต่ละคอกแต่คุณภาพของหมาแต่ละคอกด้วย
ค่ะ
ถ้าเกิดเราคุณภาพเราดีเราเลี้ยงดีก็ราคาก็อยู่ ประมาณขั้นต่ำหกพัน
อืม
อายุเขาเท่าไหร่ลืมถามเลยกี่ขวบครับ
ตัวนี้สี่ปีครับ
สี่ปี
แล้วน้องเมืองแมนล่ะคะ
เจ็ดเข้าเจ็ดปีครับ
เจ็ดปีแสดงี
เจ็ดป
ครับ
ว่ามีอายุแล้วที่เราเนี่ยฮะโอ้
ครับ
เขาบอกว่าสุนัขนี่ให้คูณเจ็ดใช่ไหมอายุจริงไหมคะ
ใช้ ใช่
ครับหนึ่ง หนึ่งปีของสุนัขเท่ากับ
เจ็ดปี
ครับ
เท่ากับเจ็ดปี
อืมอย่างนี้ก็อายุสี่สิบเก้าแล้วเข้าวัยกลางคน
ครับ
กำลังกลางๆแล้ว
เออทีนี้ทั้งสองท่านถามพี่สมชายก่อนละกันสำหรับความรักความผูกพันเห็นบอกว่าน้องเหนือฟ้าใครมาซื้อก็คงจะไม่ให้
อ่า
ใช่ครับ
ความเป็นคนไทยกับความซื่อสัตย์ของสุนัข เหมือนเป็นสิ่งที่อยู่คู่กันที่เราเห็นมานานในมุมมองของพี่สมชายมองไงคะ
ใช่ครับ คือสุนัขบางแก้วที่ผมเลี้ยงเพราะว่าหนึ่งขี้อ้อนประจบแล้วก็
อืม
หวงสิ่งของ
อืม
แล้วก็รักเจ้าของมาก
ตัวนี้เขาห่วงอะไรคะ
ตัวนี้จะหวงผม
ห่วงพี่
อืม
ใช่ครับจะขี้อ้อนจะประจบกระจายมากเลยถ้าเกิดตัวนี้แบบเราเดินไปไกลหรือว่าเราเนี้ยเขาจะเหมือนกับร้องเหมือนมันเมืองแมนนะคือจะร้องแบบเรากลัวกลัวเราจะทิ้ง
โหยหาเออโหยหา
อ๋อ อืม
เหมือนเหมือนลูกเหมือนเด็กเลยฮะ
สุนัขบางแก้วเวลาไปเปิดงานเปิดอะไรเขาก็จะไปอีกอย่างหนึ่งแต่
ค่ะ
อืม
เวลาเฝ้าของก็ อีกอย่างหนึ่งทั้งเป็นสุนัขตัวเดียวกันแล้วครับ
อืม
อ๋อหมายถึงว่าเราเป็นคนสอนเขาไหมคะหรือเขาเป็นของเขาเอง
โอ้
พวกนี้จะเชื่อเจ้านายครับบอกยังไงก็ไปอย่างนั้น
อืม
อืม
เวลาเฝ้าบ้านก็คือใครก็หยิบอะไรไม่ได้ครับ
เลี้ยงเหมือนลูกเลยใช่ไหมฮะ
ครับ
ใช่ครับ
อืมดูแลเหมือนลูกรักเหมือนลูกนอนด้วยกันเลยไหมครับบางทีเนี่ย
ครับ ก็ จูงไปเล่นตามร่มไม้ก็อาจจะใช่ครับ
เออแต่เวลานอนก็ต้องแยกบ้างแต่ถ้าตัวเล็กๆนี่เราดูแลประคบประหงมอย่างดีเลยไหมฮะ
ครับอย่างนี้ครับ
อย่างดีเลย
เพราะว่าพวกนี้ต้องให้วัคซีนครบอะไรครบเดี๋ยว
อืม
ครับ
เป็นลำส้งลำไส้อะไรอย่างเงี้ยครับ
ใช่ไหมสุนัขมันก็ต้องให้วัคซีนครบให้
อืม
ครับ
ยาให้ครบตามอายุ
อ่าเพราะว่าเริ่มแปดเดือนสิบเดือนก็ไม่มีปัญหาแล้วมีความแข็งแรงแล้วครับ
ครับ แข็งแรงได้
ใช่
ช่วงหนึ่งถึงสามเนี่ยครับ
ครับผม
ค่ะอยากให้ทั้งพี่สมชายแล้วพี่เสนอได้ฝากไปถึงคนไทยสำหรับใครก็ตามนานาจิตตังรักสุนัขไม่รักสุนัขอาจจะไม่เหมือนกันแต่สุนัขเป็นสัตว์ที่ซื่อสัตย์ อยากจะฝากอะไรไปถึงคนไทยคะ
ก็ถ้าใครจะคิดเลี้ยงสุนัขบางแก้วต้องมีเวลาให้เขาต้องรักจริงอย่าแบบรักเล่นๆไม่ได้เอาเขาไปทิ้งไปอะไรก็ไม่ได้นะ
ค่ะ
อืม
ต้องคิดดูว่าตัวเองว่างเพียงพอ ถึงค่อยนำสัตว์ไปครับ
แล้วพี่สมชายล่ะคะ
เหมือนกันครับคือถ้าเราคิดจะเลี้ยงสุนัขสักตัวหนึ่งเราต้องดูว่าเราพร้อมแค่ไหน
ค่ะ
มีพื้นที่ให้เขาไหม การดูแลการอาหารเพราะว่าสุนัขแต่ละตัวนี่ต้องอยู่กับเราถึงสิบกว่าปี
อืม
ครับ แล้วเราจะการันตีให้กับลูกค้ายังไงครับ ถ้าลูกค้ามาซื้อไป แล้วเขาจะได้การันตีอย่างไรว่าสุนัขเรา
เพราะ
แท้ใช่ไหม
เป็นเป็นของแท้ว่า
สุนัข
เออไม่ใช่พันทางพันแท้
ถูกต้อง
สุนัขบางแก้ว
มีใบเพชรดีกรีให้เขาไหมหรือไงฮะ
มันจะเนี่ยนี่เบอร์หูอย่างเงี้ยครับ
มีเบอร์หู
ครับแล้วก็มีใบเพชรดีกรีตามนั้นตามชื่อที่อยู่ของผม
ไหนคะเบอร์หู อ๋อ
อืม
ผมก็ต้องรับผิดชอบสัตว์ของผม
มีเบอร์หูให้อย่างนี้เลยเหรอฮะ
ตอนแรกนึกว่าบาน
ต้องตีเบอร์หูครับ แต่ถ้าบางตัวลูกค้าเขาไม่ตีเขากลัวน้องมาเจ็บผมก็ไม่ตี
ตอน
อันนี้อะไรฮะหนึ่งเก้าศูนย์
ครับ
ไม่ใช่หวยค่ะคุณ
ผมแทงแน่ครับงวดนี้ <laughs> เพราะผมเจอเลขในหูบางแก้ว
ทีนี้ก็อยู่ก็เข้าไปยันตาย พอไปถูกทิ้งถูกฟ้างท่านปศุสัตว์ไปเจอจับเปิดขึ้นมาไปเปิด
อ๋อ
ในสมาคมก็คือเป็นสุนัขของผม
รู้เลยว่า ว่าฟาร์มไหนรู้เลย
แล้วผมก็ไล่เบี้ยในกอหรือในขอที่เอาสุนัขผมไป
ใครเป็นคนซื้อโอ้โห
ครับ
นี่มีครบนะฮะ การันตีแน่นอนว่าซื้อไปคุณไม่เลี้ยงดูก็ไม่คุณก็ไม่สามารถไปทิ้งไปขว้างเขาได้
อ่า ครับ ครับ
ยังไง ยังไงตามตัวเจอแน่นอน
ครับ
ถูกต้องไหมฮะ
อืม
ยิ่งใหม่นี่เขาจะฟังใหม่เขายิ่งง่ายใหญ่เลย
โอ้โหง่ายเลยเปิดหูปุ๊บรู้
พอคุณต้องรักจริง ถ้าอย่างนั้นก็สุนัขไม่ว่าสายอะไรก็เต็มถนนเต็มอะไรไปเสียหมดเลยครับ
อืม ใช่ครับใช่ฮะ
ค่ะ
ผมถึงบอกผมไม่เห็นแต่ตั้งรักเล่นไม่ได้ต้องรักนานๆครับถ้าน้ำเข้าไปแล้วครับ
อืม อืม
อ่า อย่าใช้
พอได้ไปพอหมดรักแล้วเอาไปทิ้งเอาไปอะไรมันไม่ใช่
ใช่ไหม ใช่ พูดชอบมากเลยสุดยอดเลยต้อง
ครับ
อืม
รักจริง
ครับ
รักแล้วรักเลยอย่าทิ้งอย่าขว้างนะคะเหมือนอย่างที่พี่เสนอและพี่สมชายบอกในวันนี้นะคะและเรา
อ่า ถ้าเป็นมันอ่า
และเรารายการไทยธานีค่ะจะติดตามนะคะเพราะว่าพี่สมชายได้บอกแล้วว่าในปีหน้านะคะเขาจะมีการผสมพันธุ์ระหว่างสองตัวนี้ว่าหน้าตาจะออกมาเป็นลูกหลานน้องบางแก้วสายพันธุ์เพชรดีกรียังไง
รอลุ้นเพราะวันนี้วันนี้ออกไทยธานีเรียบร้อย
รอลุ้น
เชื่อว่าคู่นี้สงสัยลูกหลานโดนจองกันอีกสายไหมแน่นอนนะ
ค่ะ
คงจะคงจะเป็นอย่างนั้นนะครับ
<laughs> ไม่ธรรมดานะคะ
<laughs> อ่ะสุดท้ายนี้ครับให้พี่สมชายและพี่เสนอฝากหน่อยครับว่าใครจะไปติดตามได้ที่ฟาร์มติดตามอย่างไรได้บ้าง หรือมีช่องทางในการติดต่ออย่างไรได้บ้างนะฮะเชิญเลยครับ พี่เสนอครับ
ก็ไปตามชื่อที่อยู่ผมเบอร์โทรศัพท์ผมครับศูนย์
ครับ
เก้า เจ็ด ศูนย์ สี่ หนึ่ง ศูนย์ สอง สอง หนึ่งคุณเสนอจันทร์พุทธครับ
นี
มี Facebook Fanpage หรืออะไรไหมฮะ
่
มีครับ
อ่ะชื่อว่าอะไรครับ search เจอเลย
คอกชนะชัยเนี่ยครับ
คอกชนะชัย
ครับ
อืม
search ปุ๊บเจอทันที
ค่ะพี่สมชายค่ะฝาก
นะฮะ
อ๋อของผมก็ถ้าเกิดจะเข้าไปดูก็ดูที่
ถึงคุณผู้ชม
Facebook ผมเลยครับสมชายพงทองหรือคอกชายเล็กมีเพจ
มีเพจเหมือนกัน
ภาษาไทยเลยนะคะ
ใช่ครับเบอร์โทรศัพท์ก็ศูนย์ แปด ศูนย์ ศูนย์ เก้า สี่ เก้า หนึ่ง สอง สามครับ
อ่า
โอเค วันนี้เราเต็มอิ่มกับสุนัขพันธุ์บางแก้วนะครับขอบคุณพี่สมชายพวงทองนะฮะ
ค่ะ
เจ้าของคอกชัยเล็ก และพี่เสนอจันพุทธเจ้าของคอกชัยชนะทั้งสองท่านครับ ขอบพระคุณมากๆครับ
ขอบพระคุณค่ะ